เติมความสุข
ชอบมากเราชอบเพลงนี้ตั้งแต่ตอนสเตอร์ร้องพอพี่กบมาร้องโอ้ยพอจัง
คือเดี๋ยวเป็นเพลงละครอะชอบมากเลย
เป็นเพลงของวงสเตอร์ เธอแล้วอีกใบหนึ่งยังไม่ต้องใช่ปะ
ยัง
ที่เธอจะไป
อุ้ย นี่เสร็จยังคะ
ค่ะเฮ้ยมันมีของอยู่บนห้อง
นิดหน่อยปะ กระเป๋านี่เราไม่ต้องเอาไปใช่ปะคะเราอยู่แค่กระเป๋านี้ไปใช่ปะ ยาไปไหนก็ไม่รู้
ถุงเท้าเราหายไปเยอะมาก อ่าเราต้องไป
เล็บเน่าเลยอ่ะ โอ้ยลืม ไม่ได้เลยไม่สวย รกมาก
เดี๋ยวนะ
เอ้า
มีอะไรอยู่ในห้อง
สรุปแป๊กหมด
ไม่มีความรู้สึก
ออฟทีหลังก็ให้ความร่วมมือกับน้องๆหน่อยเขาตั้งใจมากนะครับขนาดนี้
อ๋อไม่รู้จริงๆเขาหลับ
พี่เอารู้ไหมว่าพวกหนูอะเตรียมแผนกันแล้วหนูว่าโปะแป้งมารอบแรกอะ
เขารู้ว่าใคร เขารู้ใครมาจับขาแล้วมันแบบเออเออสบายดี
แบบ ทำไมพี่เอาไม่มาสักทีอย่างเงี้ยโปะแป้งเลยเงี้ย
ไม่ให้ความร่วมมือเลย
แล้วเตรียมเป็นชั่วโมงคิดดูดิเออไอ้นิวก็บอกเดี๋ยวดูต้นทางให้นิกไปซ่อนก่อนไปซ่อนก่อนแต่ลงก็ยังไม่มาสักที
เซ็งเลยอะเซ็งกันไปแถวนี้
เดี๋ยวลองใหม่
ใช้ฟิล
ปึ๊บยังคะ
ดูลูกชายพี่ผลอะไร
ปล้นสะดม
ลูกชายผลอะไรไปกินวะ
ปล้นปล้นสะดมเลยทีเดียว
ไปกรอกแม่ เดี๋ยวเราต้องเดินทางอีกไกล
ต้องพาแม่ข้ามกำแพงเมืองจีนใช่ไหม
เราจะต้องเตรียมเสบียง
อะไรนะ
เอาไว้ยามเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อยใช่
ที่ฉัน มีอยู่ที่ตัวนิก
ตอนนี้โอเคไหมลูกอาการไม่สบาย เหรอ
ไม่มีเปลือกสักสองอัน เอาซอสมะเขือเทศปะ
สวัสดีครับแม็ก อันนี้เป็นเจ็ดวันเจ็ดทรงอันนี้เป็นทรงตั้งแต่วันเสาร์ของแม็ก
เราเป็นงี้ป่ะ ตึ๊ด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 
อันนี้แม็กผมแม็กเซ็ตเหรอ
อ้าวมาครบแล้ว
มีคนทำเหมือนกัน พี่เซ็ตแล้วเหรอ
มีใครโดนยุงกัดมั้งยังอ่ะ เดี๋ยวจะได้ให้เขาฉีดยาไว้ระหว่างที่เราไปที่ฮอลล์
อันนี้อุ่นขนมปังยังไงเนี่ย อืม อ๋อยังไม่เห็นที่อุ่นเลย จะจากกันแล้วเลย
เยว
อ๋อเก็บอะไรอ่ะ เก็บของกินเลยนะนมเนมอะไรใครจะกินอะไรอ่ะ นมอะไรหรือว่าโยเกิร์ตหรือว่าอะไรจะกินอะไรใส่เลยนะ
หยิบใส่ ใส่ถุงเซเว่นไว้ เอาขึ้นไปทานบนรถแต่ที่นู่นที่นู่นก็มีอาหารรอรอรับเราอยู่นะ ที่ที่ที่คอนเสิร์ต
เอาไปเลยก็ได้
มีลูก อ๋อเออตอนนี้ไม่มีละเขาต้องไปตรงทุ่งอ่ะแต่เขาจะมีไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ให้หนู
เบอร์เกอร์อะไรอ่ะ เหรอ
ล้อมไว้กันอุจาด ให้เอาน้ำไปด้วยและทิชชู่
แวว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 
หา หาแรง อ่ะเร็วนะ
ครับ
ให้เวลาห้านาทีเราจะออกเดินทาง
ไม่รู้ เอานี่
เอาขึ้นไปกินบนรถได้ ใส่ถุงไป
แบรนด์เราเอาแบรนด์ด้วยแล้วก็ตบ มันนกไปแล้วเหมือนกัน
โทษนะ
สาวๆอ่ะเวลาอยู่ในห้องน้ำมันใช้เสื้อคลุมให้เป็นประโยชน์หน่อย ไม่งั้นเดินกัน เดินกันว่อนไปหมด
อืม
ไวเลสถอดถอดเอาไว้ที่โต๊ะอาหารเลยลูก มันไม่สบายเปล่าเนี่ย
นี่ไง อ่ะเอาเลย
กินก่อนขวดนึง
พรุ่งนี้เราต้อง
ไปกินได้เปล่า
ถือไปก็ได้นะ
พรุ่งนี้ใช่ป่ะ ไปก่อน
ไวเลสไม่ต้องเอาไปใช่ป่ะอีก
ทั้งหมด สองร้อยบาท
เหลือเวลาอีกสามนาที
ผมมี value card
อีเดี๋ยวเปล่าเรา
ไม่พกเงินสด
ห่อเลย
โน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 
เบอร์เกอร์ใช่ไหมเออเออเออใส่ช้อนเลย หรือว่ายังไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวค่อยใส่เพราะพี่
ไม่ใส่
อันนี้ใส่ถุงให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปนู่นด้วย
เหลือเวลาอีกสองนาที
เกี๊ยวหอมมากโทษนะคะ
กินเลยเหรอ
เฮ้ย นี่นะของอิงนะ อิงอยู่ไหน ไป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 เสร็จแล้ว
โอ้โทษโทษโทษ
นี่กระดาษนี่มาจากไหนเอ่ย
ดึงซ้ายดึงขวา แกะยังไงเนี่ย
อิ่มกันถึงมื้อเย็นเลย
อ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววางของไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปไหว้พระ ที่ห้องครูใหญ่
ครับ
ก่อนที่เราจะออกไป ทำการแสดง ไปของวางไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยวเราจะไปละ ว่ากันไปทีละเรื่อง
แอนช่วยดึงหน่อยได้ป่ะ
ไปเร็วไป
ใส่นี้ ดึงยาก ว้าวเก่งจัง ปะ
ไป
อ้าว อ้าว
โอ้พี่ไม่รู้นะว่าตั้งใจหลอกกันขนาดไหนพี่พี่หลับสบายมากเลย จริงเหรอ
อย่าคิดเยอะ
แล้วแล้วเราสวดมนต์อยู่กำลังสวดสวดเสร็จพอดีหันมากำลังกำลังจะเข้ามาเลย ตอนนี้
เหมือนเราขาดึงจะดึงขาด้วยนะแบบหลอนไง
แต่พี่แม็กตัวเบานะ
อ่ะมาหาที่ ยืนของท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบในใจ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอมศรีคเนสายะนะมะหาโอมศรีคเนสายะนะมะหาโอมศรีคเนสายะนะมะหา อธิษฐาน ขอพรได้เลย กับพระพิฆเนศนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการแสดง อย่างดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะมี ขอให้ทุกคนเป็นที่รักที่ชื่นชอบของ ประชาชนคนดูผู้ชมทุกๆคน ขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ
ขอบคุณครับ
ไป แล้วก็เอากระเป๋าเอาไว้ตรงกลางตรงหน้าประตูเลยนะลูกเตรียมเข้าแถวก่อนเดินออกนะครับ เรียงตั้งแต่ วี หนึ่ง เป็นแถวตอนไปจนถึง วี สิบสอง นะครับ
ถอดถอดไวเลสด้วยนะ
แล้วก็เอาไวเลสเก็บไว้ที่โต๊ะรับประทานอาหาร เร็วเลยครับเร็วเลยครับ
ครับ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  ครับ อยู่นี่ครับ
ได้เปล่า
ขอไปเลยนะครับ
มันหนัก
ไป เมื่อคืนน็อกมืด
แล้วไอ้ตู้แบบน้องพี่เป็นมืดสนิท
โดนหลอก
ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วลากกระเป๋าไปแล้วก็ไปตั้งแถวตรงข้างหน้านี้ก่อนออกประตูนะครับ ทำไมอะลูก นี่อยู่นี่ เดี๋ยวครูเปิดให้
ลนประดมหลังครับ
คนนี้ พลัดพรากจากกันไปตอนคนนี้ไปอยู่ที่สัวเถา คนนี้ไปอยู่ที่ไนจีเรีย
อุ้ยไฟหาย ลมพัดแรงไฟเลยหลุดไป
อ่ะเดี๋ยวเรียงแถวหนึ่ง วีหนึ่งคนแรกจะออกไปคนแรกนะเป็นแถวตอนไว้เลยลูก หันหน้าไปทางนู้นก่อน เรียงตามหมายเลข วี ของท่าน จะไปเที่ยว เร็วลุกเร็วลุก
เราจะไปชิงช้า
ลืมอะไรอ่ะ
พามาส่ง
<laughs> ลืมคุณยาย ดีนึกว่าหนูลืมลืมคุณตาลืมตา
มาด้วย มุกเลยทีเดียว ลืมคุณยายไว้น่ากลัวนะ
เร็วๆเข้าแถวเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน
เดินผ่านพ้น
<laughs>
เรื่องใหญ่เลยเนี่ย